คนไหนพี่
ไงน้องไงจะลองอยู่ จะได้ถอดของ
ปืนอะไรครับ
เอส ซี ครับผม ผมเล่นปืนไกล ปืนใกล้เป็นครู
ได้ปืนไกลเหมือนกัน
ใช่
ใจได้อยู่
ไม่ได้เล่น ต้องเล่นวอร์มอีกหลายหลายเดือนเลย
ถ้ารับจะออกแคนนี้เลยครับ เช่น
ดับเบิลยู ซีดับเบิลยูซี
เข้ามาเอาบัฟ
มันมันมันตัวละครยังไงวะ
ก็เลือดร้อย ผมถ้าเล่น เล่นไปเลยครับ ไม่เป็นไรหรอก ผม
เลยเนาะ
นั่นเอา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน
ยับ เอาหัวก็ได้ก็นั่งพิมพ์คุยสอบประวัติเขาก่อนก็ได้
โอเคครับ
ปืนไกลเนาะ
เราจะเอางี้ดีกว่าตองพี่ว่าที่คุยกับพี่ปูอยู่อะอาทิตย์หนึ่งจะรับคนนะ
ครับ
ดึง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 
อาทิตย์หนึ่งอะรับคน ไม่เกินห้า
ยิงจนฟันเหยิน
โอเคพี่
ที่หนึ่งรับคนไม่เกินห้า ผ่านแล้ว <coughs> แปลว่าคนเทสเยอะแน่เลย
อา
มีอะไรบอกพี่ไหมล่ะพี่จะทำจะเทส จะอะไรผมบอกครับ
ได้บอก บอกพี่กับพี่ปูได้ไม่เป็นไร
ผมไม่มั่วครับ
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
แต่ทั่วถึงมะ
อะไรนะพี่
ทั่วถึงมะล่ะไม่มั่ว
ก็
รีเฟกได้รีเฟกได้รีเฟกได้
ถ้ามีพี่ยูยูอยู่ด้วยอะ บอกนะครับ โอเคครับ
ต้องหาต้องหาผู้หญิงเข้ามั้งเนี่ย มันเหงาไง
เฮ้ยผมผมเจออยู่นะพี่ เดี๋ยวผมเรียกพี่
ตอนนี้เขายิงดักมุมแล้วผมเราต้องเล่นอย่างนี้เอา
เออ
<laughs> ไม่ได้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 
เกินหมดนะ
มันรู้สึก ของมันสั่นๆ <chuckles> หรือไม่ได้เล่นมานาน
สูสีกับสูสีเฮ้ยน้องเขาโหดอยู่นะเห็นอย่างเงี้ยกล้าเดินออกมาจากบ้านอ่ะ กล้าเดินอยู่ได้เล่นอยู่ ได้อยู่นะได้อยู่นะเออ ได้อยู่นะอันนี้มาไลฟ์นะผมก่อนที่เราจะไม่ทิ้งกันยกเว้นเมียโทรตามผมปั้นๆอยู่ไหม สีครับสูสี
โดนกดยับเลยเว้ย
<laughs> กดยับ เอ้ยเอ้ยตึงตึงมาเว้ยตึงตึงมาเว้ย <laughs> น้องเขาร้องแล้วเนี่ยโดนกดยับอ่ะ สูสีครับสูสีครับ
โอ้ สแนปยิงแตกเลย
สูสีครับ โดนยิงแท็บครับอันเนี้ยเขาเรียกยิงแท็บ
ผ่านเท่าไหร่นะครับ
โอ้ยผ่านแล้ว
อ๋อ โอเค
ผ่านแล้วผ่านแล้วเล่นเป็นสบาย
ไม่เคยโดนกดสองห้าห้าสองเลยนะ <laughs> กากที่ผ่านเลยกูเนี่ย
<laughs> ร้องเลยร้องเลย
ยิงได้โดนห้า หรือเปล่า อย่าง
เนี่ย timing ครับผม
นี่นะ
timing
นี่ไหนวะโอเค
สุดจะหมดครับผมสุดจะหมด คือเราเล่นแบบเล่นดันเล่นดันอย่างเดียวเลย ให้เขาแบบให้เขาตั้งรับกับเจาะเข้ามา เรามีหน้าที่ซ้อมเจาะนะครับผมมีแค่นั้นเชิงการเล่นของเราแค่นั้น
อ๋อผมว่าละแต่ headgear มาปะ
อะไรนะ
ใส่ได้ใส่ headgear มาไหมครับผมว่าไม่
ใส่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  มันใส่ไว้อยู่
<laughs> ไงมันหน้ามันเด้งสามรอบแล้วไงก็ว่าอ๋อสีฟ้า
มันสับไว้ด้วยอันเนี้ย <laughs>
แต่ผมไม่ได้ใส่หน้ากากมาไงมันก็เลยไม่เด้ง
มันใส่
เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดแบบคนคนแข่งเขาใส่เขาใส่หน้ากากกันปะหรือว่าเขาเขา
ใส่วิกเลย สมัยเนี้ย
ได้เหรอ
ก็วิกเลยวิกบวกสองใช่ป่ะที่เขาว่ากันอ่ะหรือบวกสี่
โกงยังวะ <laughs>
สีกับสูสี
Win.